พระนางอรุณไขว่ใจวาบวิว ตาเขียนคิ้วทาปาก นี่อยากหาผัว นอนอยู่ตีนคว่ำหายกายสั่นรัว กลีบของบัวมันขยาย หน้าทองหน้าอยากจะให้ใจชม เธอขาดของที่เคยกินแทบดิ้นด้าว เสมือนได้อ้าปากหาว หน้าทองหน้าคราวกินนม ห่มผ้าโพยผืนขาวคลายหนาวลม แต่ดูดมไม่ได้ นอกจากตายเสียทั้งเป็น งอนหน้ากอดจูบที่ดื่มด่ำ หน้าทองหน้าคำพ่อไม้ หน้ากอดจูบดื่มด่ำคำพ่อไม้ ที่เมียทิ้งเมียตาย อยากได้เห็น แต่แรมเธอมิสนใจคนที่ขายไม่เป็น ยังแต่เงินล้วนๆ หน้าทองหน้านวลเหมือนบอล หมดรสชูรสใจนอนไม่ใคร่หลับ เอามือจับปลายดม นะพี่นะล้มทับหมอน เอานิ้วชี้แยงตะแคงบนที่นอน แทนปลาช่อนเพพราง หน้าทองหน้าว่างอยู่นี่ เอ้ พี่ทอง หวัดดีค่ะพี่ทอง หวัดดีค่ะพี่ทอง <laughs> หวัดดีคนโรงเรียนฉัน พี่ทองรู้ไหมไอ้ทอง ว่าชีวิตฉันจะอยู่วันๆ ฉันอยู่พรือ อยู่พรือน้อง ฉันไม่มีความสุขเลยนี่ทอง น้องไม่มีความสุข ค่ะ ไหนเติ้นทุกข์ตรงไหน ถ้าเติ้นรวยตายแล้วทุกข์ตรงไหน ไอ้พี่ทอง คนรวยคนยังเบี้ยมันสุขทั้งเพนี่ทอง เบี้ยไม่ใช่ใช้ได้ทุกสิ่งนะทองเออ ถึงน้องทุกข์เรื่องอะไรน้อง ฉันทุกข์เรื่องผัวนี่ทอง ทุกข์เรื่องผัวค่ะ พันพรือน้อง เออ ผัวเฒ่าแต่เมา ไม่ใช่พันนั้นทองเออ แล้วพันพรือ คือผัวฉัน ฉันมีผัวเหมือนไม่มี ไอ้ทอง มีผัวเหมือนไม่มี ค่ะ โอ้ พันพรือไข่ตายแล้วน้อง โอ้ งาน มันแหลงออกมาได้พรือไอ้ทอง ฮะ แหลงออกมาได้พรือว่าไข่ตาย แล้วมึงแกแหลงอยู่ดู ว่ายังผัวเหมือนไม่ ยังเหมือนไม่ก็แสดงว่ามันตายแล้ว ไอ้ยะ ลางทีเหตุผลอื่นก็ได้ทอง เราเติบแล้วเฒ่าแล้วแหลงไรพิเคราะห์มั่ง เข้าใจไหม ฮะ อย่าเฒ่าแต่งอายุทองนะ นี่บ่แลหัวหงอกขาวเหมือนตูดแมวอย่างนั้น แต่ยังเปรต แล้วหงอกมันจะหงอกไอ้เปรตเนี่ย คนเราเติบแล้วเฒ่าแล้วทำตัวมันสมเฒ่า วางตัวมันสุขุม ทำตัวให้เด็กนับถือ ทำตัวให้เด็กนับถือ เพื่อนๆ สังเกตเลย แต่อย่าว่าคนอื่นไกล หนังที่เล่นแรกคืนที่ผ่านมา หนังอาจารย์เลิศฟ้าเห็นไหม อายุก็ใจมาก แต่ได้ที่ได้ทำตัวให้ลูกหลานลูกนับถือ ลูกศิษย์นับถือนะ หลายคนหนังลุงเราที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เลิศฟ้า ลูกศิษย์ต้นดั้งเดิม แต่นั้นแหละ ถ้าพอเริ่มตุกติกตุกติก พอทำท่ามีชื่อเสียง ก็ไปเอากับนักอื่นเสีย ไม่ใช่พุทธ แต่การศิษย์เลิศฟ้า แต่จริงหนังเลิศฟ้า หนังชามแกเป็นคนที่ดีอะนะ แกเป็นต้นฉบับคดคิดหนัง สร้างโลโก้ สร้างหนังมา อันนักร้องนี่ นักร้องที่ร้องกับเราก็แต่ก่อน ร้องกับอาจารย์เลิศฟ้า นักร้องที่ร้องกับเราคืนนี้ ไอ้ที่อาจารย์เลิศฟ้าไม่เอาที่ร้องไม่ดี ร้องดีนั่นแหละ แต่นักร้องออกเสียเอง ไอ้ที่นักร้องได้ออกอะ คืออาจารย์เรามันเสียนิดเดียว ก็คือไม่เข้าใจกันนั้น เพื่อนๆ นักร้องร้องเพลงอาจารย์เลิศฟ้าปั้นมาถึงอันนั้น มาถึงนักร้อง อ๋อ แบนปาก ใช่ นักร้องโกรธอาจารย์เลิศฟ้านั้นแบนปาก จริงปากแกแบนปะนั้น นี่หนังชามเราเอง ปากแบน นักร้องว่านายหนังแบนปากก็เลิกปนปะ จริง ก็มาอาจารย์ก็มาแหลงได้ไอ้เปรตนี่ เอาเลย นักร้องอยู่กับอาจารย์เลิศฟ้าเรา หนูอยู่ข้างคอกวัวคนกันเลย คอกวัว ทีมงาน ทีมงานไหนอะ ทีมงานคอกวัวบาโบ คอกวัวบาโบเพื่อ เอา ตังโบนี่ ทีนี้มึงอย่าแหลงไรพิเคราะห์มั่ง ถึงทีนี้น้องมีผัวเหมือนไม่มีเพื่อน คือผัวไม่รับผิดชอบไรเลยนี่ทอง นานๆ จะมานี่สักที ฉันอีร้อน ฉันอีหนาว ฉันอีอด ฉันอีอยาก ไอ้ผัวเปรตไม่ถามข่าวเลย ถึงพี่ทองคิดแลเถอะทอง น้องไม่ใช่แก่ทีแล้วนี้ ผัวต้องมาอยู่บ้านคนเดียวพันเนี้ย เวลาฝนตกน้องเย็น น้องพรือหรอยตายโหงนี่ทอง พรือหรอ แค่พรือร้อนพันพรือน้องพรือหรอ คือมันพรือหรอนี่ทอง พรือร้อนพันพรือ คือมันพรือหรอนี่ทอง พรือร้อนพันพรือ บอกไอ้ทองที่ว่างาด แม่งโปกเลยมึง พวกตัวนี้จัดเก่งมึงรู้ เบอร์กูรู้ไอ้ทองนี่ไรมึงว่าเปรตพรือ ก็ปรำแต่เรื่องนั้นจริงเดียววันทั้งวันไม่ทำไร ปึ๊ดปรำแต่เรื่องนั้นแหละ งานไม่ทำ แต่ถ้าพอตรงไหนก็หลาก็แหลงเรื่องของมันอะไรต้องดังปากวง <laughs> เล่เล่จนแกแล้วก็รักอาชีพ โอ้ กูรักของอันนี้ เออ ตั้งแต่พ่อกูนู่นแหละ พอไอ้ทองเห็นไหม โอ้ย ก็ชอบเรื่องนั้นมาเหลือไม่รู้ ขนาดแกอีตายแล้วนอนครางก็ครางออกแต่เนี่ย พอไอ้ทอง ครางพรือนอนครางเลย ฮิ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  แกชอบ ชอบก็ยำนักแรง นอนครางอีตายเบือนตาไม่ไกลขึ้นครางอยู่ไปไหนนี่ พอด้านอีตายจริงๆ ก็ครางแหละ ในบ่รู้ไปตามแม่มดูข้ามานี่จักเดียวใจเตีย ฮิฮิฮิ เมียก็เลยเมียไอ้ทอง ไอ้ฉันแกหนูมา แกหนูเนี่ยฉันมาแล้ว ธุระไรอะ เฮ้ย ไม่ใช่ธุระไร แต่สูมานั่งก็ข้างหน้าตรงนี้จักเดียวใจเตีย ฮิฮิฮิ ให้ใครนั่ง ให้แม่ด้วยเลยนั่ง เมียว่านั่งพรือ มา มา สูมานั่งยอง มานั่งเยี่ยวประหน้านี่มา แล้วไหนช่วยพลิกปลอยนอนคว่ำที พลิกแก เออ พลิกให้นอนคว่ำเลย ถึงเมียมาถึงนั่งกับประหน้า พอเมียนั่งประหน้า ลอกผ้าเม็ด พอแกเห็นเขาชี้ทันที ฮิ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  ขาดใจพุดตายตรงนั้นเลย นั่นเลยแกได้กอดอแก กอดอ เออ มึงรู้พรือแกกอดอ ฮะ โอ้ แกได้กอดอ มึงเชื่อไหม ตอนจัดงานศพ เออ กูก็เชื่อแหละ อันนี้ไม้โลงสมัยนั้น โลงแหมาไม้ที่ของโลงไม้ธรรมดา นกโลงแต่ตำขวาโลง ตำใจไอ้ทองก็ตั้งรูปไอ้อันเพนติดก็ที่ข้างโลง วัดเราวาดเขาแผ่นแผ่น มึงเชื่อไหมว่าพระไม่ใช่เราสวด ฮะ ไรบัดสีคงมาตึงแผ่นแผ่น พระเคยช่อง เห็นนกโลงเด็กวาดได้บ่ด้วย เออ พระนั่งสวดศพ พอเรานั่งผันหลังให้เพ นั่งผันหลังให้โลง ไรผันหน้าไม่ได้เลย บัดสีเคยช่อง แล้วกันพระนั่งสวดผันหลังให้ แล้วพ่อรุ่นผู้ใดขึ้นหวันพรือโตไอ้ดอง มันใจขึ้นทีหวันพ่อเรา อ๋อ พ่อสูไม่ขึ้นหวันที เออ มึงรู้พรือไม่ขึ้นหวันทีอะ ไม่กี่คืนทีเด้ มากินลูกไก่อยู่ อ่ะ พ่อสูมากินลูกไก่ กินลูกไก่พรือ คืนนั้นหัวค่ำเลย เสียงแม่อาลูกไก่ดังเปียบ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  แม่ไก่ปลุบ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  ไปแล้ว ถึงแม่ก็พาเกียงปองลงไปส่งแล พาเกียงปองลงไปส่งแล ไปแล้ว ไปถึงกูบอกแม่ส่ง ส่งกูโกกว่า ไรอะแม่ ไรอะ แม่ว่ามาแลตาพ่อมึงแล ลงมาแลตาพ่อมึงแล พ่อมึงแล พ่อลงมากินลูกไก่ ไปถึงเว้นเนี่ยแม่วัวกินลูกไก่อยู่ ไปเลยว่าพ่อเราเกิดเป็นวัวกันแล้ว พอแม่ตีกว่าอย่าตีแม่นเบอร์พ่อ หนังเหรอได้ดัง ยังเป็นก็ไอ้บ้านี่ พ่อมึงแล เออ พ่อมึงแลมาแลตาเหรอ ถึงทีนี้ ในเมื่อผัวไม่มา อันนี้ทองอยู่คนเดียวไม่รู้ทำพรือ <laughs> ผัวก็ไม่ อยู่คนเดียวถึงบ่พี่ทองยัง แต่ไม่นึกถึงพี่ทองนะ นี่พี่ทองช่วยได้แล้วนี่ คนแล้วนี่
ร้อยพอดีคนแล้วนี่
คือพี่ทองนี่ไม่ใช่ผัวทำได้
ตรงไหนพี่ก็พี่ทองทำได้ก็ ออกปากเถอะน้อง ออกปาก ออกปากเถอะน้อง ถ้าน้องออกปากพี่พาเพื่อนไปสักคนกัน พาใครไปทอง หนังช่วย พาหนังช่วย หนังช่วยแกไม่ยุ่งแล้วของพันนั้นเนอะ หนังช่วย แกไม่ยุ่ง แกทำมาทำโบ แกหันหน้าเข้าวัดแล้วนี่ หันหน้าเข้าวัด ทำไรในวัด สาบแหล่ชีเลย โอ้
แต่นั้นน้องมานี่ทีนี้สร้างความอัปรีย์ทุกทีนี่ทอง
อัปรีย์พรือ
มันมาจีบอีรินสาวใช้เรือนบ้านอยู่ จีบน้องรสรินค่ะ ซึ่งพี่ทองก็รู้ทองนะว่าอีรินเนี่ย ไอ้นาทีลูกฉันก็ชอบอยู่ ฉันเกรงว่าลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงคู่นี้การตายแย่งชิงสาวใช้ ถึงทีนี้วันนี้ยายพี่ทองไปสืบดูไอ้ทอง ว่าไอ้ผัวเปรตมาหาไอ้รินวันไหน
ให้ผมไปสืบน้องริน ว่าสืบท่านอำมาตย์ว่ามาหาน้องรินวันไหน
ไอ้นี่ทอง ไปนี่ทอง
ไอ้เรื่องไปไม่มีปัญหา แต่ถ้าท่านให้ผมไปต้องมีสิ่งตอบแทน
พี่ทองอยากได้เบี้ยเท่าใดบอกเลยทอง สำหรับพี่ทองกี่แสนก็จะได้
เบี้ยไม่เอาครับ
พี่ทองไม่เอาเบี้ย พี่ทองเอาไรทอง ทองรวยแล้ว
ไอ้รวยมันมารวย พอได้กินได้ใช้นะ
ไม่รวย
คือมันถ้าเที่ยวแหลงว่ารวย เดี๋ยวเพื่อนนี่เที่ยวแบนปากนะ เราก็บอกว่ารวย เดี๋ยวเพื่อนนี่เที่ยวแหลง เพื่อนว่าโด โด ไอ้ทองเลวรถตะนุ เย็ดแม่มยังแมคโครเก้าคัน 20 คันมาเที่ยวโวว่ารวยแล้วโด ป่ะ อันแมคโครเก้าคัน 20 คันยังไม่รวย ก็มารวยแล้วพอได้กินได้ใช้ มึง อันแรกคืนว่าไม่ใช่เรื่องไร ลูกนั่งที่หนำ ลูกมันแล่นทาง 10 หล่นลงใต้ถุน เบี้ยทาง 10 หล่น มันมืดนะไม่พบ ไม่รวยตำรวจกูจุดใบพันหาเดี๋ยว 7,000 ป่ะ จุดใบพันหาลูกตา มันมืดเลยอะ เปลือ มันใช้ได้จริงไอ้ทอง มารวย อันทุกวันนี้เงินเดือนจะพอส่วนตัวพี่ พี่จ้างเด็กอยู่เดือน 20,000
พี่ทองจ้างเด็กทำไรทองเดือน 20,000
ไอ้เด็กยกไข่ให้เวลาเยี่ยวน้อง ป่ะ เวลาเยี่ยวต้องจ้างเด็กยกไข่ แต่ต้องพันพรือ มันพันเด้ ควรเคล็ดเอว เคล็ดเอว เคล็ดเอวไปโรงพยาบาล ถึงหมอห้ามว่าอย่าเที่ยวยกของหนักก็ เรามาถึงเวลาเยี่ยวก็ไม่รู้ยกไข่ได้ เคล็ดเอวก็เลยจ้างเด็ก ป่ะ เย็ดแม่มดอมันเท่าใดที่หนักยกเคล็ดเอว โอ้ ไม่สังเกตเลย กันตู้หนักแล้วปะนั้นแพ้ นั่น คนหูหนักจนมาไข่เตอเป ไข่เตอเป นึกว่าเขาแลที่ร่าง นึกว่าร่างผอมๆ บางๆ ไข่เติบ ไอ้หลังที่มันหลอกโบย หลอกโบยเพื่อ ยังไงบ้านเราร่างเต้า ผอมๆ บางๆ แต่ไข่มาเติบไหมเล่า นั่นแหละ แต่ถ้าตาเจียวๆ ตาเจียวๆ เติบ แต่ถ้าตัวไหนตาต่ำตายบอดแล้วไข่เอียดไป นั่นแหละ เหมือนมือเบสได้ปะนั่นนะ ไอ้มือเบสนั่นปอนแล้ว มือเบส แกล้านเสียทริปแล้วไข่ใจแจ้งออกที <laughs> เคยมือเบสนะ อันไข่ใจแจ้งออกทีไม่ทีแล้ว เห็นว่าโบนี้เต็มพลัดเตียงพันพรือ ไปโรงพยาบาล ไปหาหมอ ไปหาหมอมือเบสเรานี่ พันพรือ ไปถึงหมอว่าพันพรือลุง เดี๋ยวเจ็บปลายเฉียว ปะ เจ็บปลายไอ้เฉียว แกเลี้ยงเหยียกไอ้เฉียวเลย เจ็บปลายไข่นี่ ถึงทีนี้หมอว่าก็ขึ้นนั่งบนเตียงตะลุงเลย ฉันอีแล ขึ้นพลัดปาเด็ดนั่งปั๊บบนเตียง ก็แล้ว พอนั่งถึงหมอว่าเจ็บตรงไหนอะลุง นี่เจ็บแต่ปลายมันนี่เท้า หมอว่ากันเนี่ยยับไปหลังอีตะลุง ฉันอีแล มือเบสก็ตดปั๊บไปทีหนึ่ง หมอว่ายับไปหลังตะกี้ก่อนทีลุง ตดนิดหนึ่ง หมอว่ายับไปหลังตะกี้ก่อนที ก็ตดพลัดตึงพ้นท่าเตียงนู้ ตดพลัดพ้นท่าเตียงนู้ ดินว่าเราน้อย กูยับถึงน้อย กูพลัดพ้นท่านู้เลยนู้ มึงจะให้กูยับพรือ แล้วหมอก็ให้เพื่อนยับจนปลดพลัดพ้นท่าเตียงนู้ดิ หมอว่าไม่จักก็ยับปานนั้นแล้วลุง เออ ยับพรือวะ หมอว่าเด้ก็ยับเปลือก เด้ลุง ยับเปลือกไข่ไปหลังนี่ อ๋อ หมอยับเปลือกไข่ไปหลัง เออ รินว่าเย็ดแม่มาเราก็เหยียกแฉ่งเลย มันไม่ใช่ยับอะ แล้วหมอไม่โทรบอกรู้ว่าแฉ่งไข่ นั่นแหละหมอว่ายับไปหลังอีที ไอ้ยับเปลือกไปหลัง ตกลงได้ตรวจกัน ไม่ใช่ได้ตรวจ เลยไอ้นี่แฉ่งไม่ออก ไอ้หนังนะ แหลงเปรตเปรตเป็นของมึง
ถึงทีนี้พี่ทอง ไม่เอาเมียพี่ทองอะไรทอง ถ้าสมมุติว่าตอนไอ้ผมไปทำมันต้องแต่งงานกับผม มีโอ้ย พี่ทองเอาเมียทองครับ ทำเป็นนะทอง
โดย อันถ้ากูบวชตายเอิง
ไม่โดนบวชเลย
เอ้า กันบ้าหญิงผู้หญิงถามว่าทำเป็น แล้วโยทำเปรตแล้วก็บวชทีนี้ ที่แต่คนบ้าก็ยังทำเป็น
พี่ทองทำเป็นนะทอง เป็นก็ พี่ทำช่างนู้ ป้า
ทำช่าง ทำกิโล
ไอ้มึง ถ้าเป็นนั้นไปเถอะทอง ก่อนนี้ไปพี่เบิกเบี้ยเลี้ยงตะกี้ก่อน พี่ทองอีเอาพันพรือ เบี้ยเลี้ยงเอาเท่าใดทอง มันไม่ คือไม่เกี่ยวเป็นเบี้ยเรา พี่ทองเอาไรทอง <laughs> พี่จูบน้องนี่ พี่ทองอีจูบน้องครับ ให้จูบไหมไอ้น้องแม่เอ้ย พี่ทองอีจูบน้องครับ ให้จูบไหมอะ ในพรือที่ไม่ให้จูบเราต้อง ผู้ชายหล่อๆ มูกงามๆ ทีนี้พอมาจูบที่แก้มนี่ขนาดคิดก็ต้อง น้องขนลุกแล้วนี่ เออ ไอ้นั่น
ใช่
น้องเรียนฉันแกว่าแกคิดว่ากูจูบแกขนลุก มึงอะ กูไข่ลุก
พอได้ ไม่ได้ลุกเบอร์ไหนก็มันก่อนขึ้นได้เบอร์ใดอะไม่ เปรตเดี๋ยวไปเนี่ยโยม จะโบ
ถึงนี้พี่ทองจูบจะต้องได้ไปแล้ว เออ ถ้าวันนั้นก็ไม่จูบนะ ก็จูบเลยทอง ครับ อีจูบแล้วนะ ค่ะ
เตรียมตัว เข้าที่ ระวัง ฮะ จูบไปได้แต่มันเล่นแกงเดี๋ยวทอง
นี่จูบแต่ทอง
ปากงั้นมายิ้ม สดไหมกู ว่าสดได้จูบตาเออ
กูไม่จูบแล้วนะ จูบแต่ทอง
ครับ น้อย พันพรือแต่โดดตรง อย่าต้องมันใกล้ตรงดีกรีเด้อ
มันจูบไม่ถึง
จูบไม่ถึง
เออ มึงช่วยยกกูขึ้นไปดิ
ฮะ ให้กูยกมึง
เออ
ออกปากหนังช่วยหน่อยยก ช่วยก็ตำว่ากูอยู่ ช่วยกันนี่ ช่วยกันกาคุกอยู่ ยกกูพรือ ไอ้หนังช่วยไหม แต่ว่าเมียยกให้เยี่ยว
เฮ้ย หนังกะ
เจ้าแรง มันพันพรือแต่ว่าเมียยกให้เยี่ยว ก็เรื่องว่าช่วยของนอนตาอีนี่ ถึงถ้าพอคืนไหนก็ไปเล่นหนัง ไปแลหนังอะไรแบบนั้นแน่ สมัยนานแต่สมัยไม้ไขว่คว้านู้
สมัยไม้ไขว่คว้า
เออ แต่เด็กก็แต่ร้องเพลงกับโนราเลยหนังช่วยกัน
แต่ร้องเพลงโนรา
เออ ร้องดี โอ้ ร้องดี แต่ร้องไอ้หนุ่มเรืออ้วนแหละตั้งใจ แต่เหยียดผม ร้องหนุ่มเรืออ้วน เออ ตามใจไปตรงไหน ถ้าก็ร้องเพลงช่วยไม่ได้ร้องเพลงไม่หรอก แต่ร้องหนุ่มมันเรืออ้วนแต่กับเราได้เลย นั่น เออ ก็เตรียมมันกันเตรียมโนราเลย แล้วไปโนราตุ้มมาแต่เกาะสมุย ไปกับบอมจิต เออ เรื่องว่า ไม่เราก็นอนเล่าไปเตลา ตรงไหนกันโนราลบตุ้มมาแต่เกาะสมุย เราไปตาหนังร้องกันเตลา หนังช่วย เออ
ถึงทีนี้อะ
กันนั้นแน่ ถึงสมัยอันไม้ไขว่คว้าที่นอนทุกคืน ถ้าพอไม่ช่วยเมียยกลูกให้เยี่ยวแล กลางดึกเมียจะได้ลูกที่เยี่ยวใส่ผ้า ถึงคืนนั้นช่วยก็ไม่ไปกับโนรา หลบมานอนปนกับลูก เมียก็มัวนอนนี่แล้วของตาก็อีแจแต่เมียจะจ้าลูกเยี่ยวได้พาไปถึงยกแล้ว เมียว่าไปนุ้ยไปเยี่ยว ไปนุ้ยไปเยี่ยว เมียโอม โอมไปถึงหัวนกจาด ว่าเมียหลอกไปเยี่ยว เมียเห็นไหมอะไร เมีย ไอ้บ้านี่ละตึ้ง เมียโยนพ้นหน้าใจนู่น เจ้ย โต้งเอาผอมมาเลย
ยังเป็นไอ้เปรต
เดี๋ยวแม่งคุยโกรธเนอะ โกรธใจ
นี่พี่ทองแค่จูบ ถ้าทองได้ไปแล้ว จูบแล้วนะ ค่ะ ก็ไม่แต่น้องพี่จูบไม่ถึง เอาเถอะพี่ทอง
วันนี้จูบแล้วนะ
ค่ะ จูบเถอะทอง เฮ้ พอแล้วทอง
แต่หอมตายโอ้ หอม หอมจริงกว่าบ้า มึงลองแลกอีกไหม ครานแกตอบกู
คือไม่ลองดมเดโมกูนี่
จูบรอย ครานเปรตกู
ไม่ลองแลกอีกก็ได้ลำนะ
แต่ แล้วหอมถึงออดเลยนี่ ชอบแบบนี้ชอบ
สักทีกันได้นะ
สองทีพอ มึงยังเหยียด โอ้ย ต้องเครื่องมามือแล้วกู
ถึงทีนี้ โอ้ย ไปก็ไปทอง ถ้าทองทำงานสำเร็จฉันให้พี่ทองมากกว่าจูบ มากกว่าจูบทำพรือ กอดที่พี่ กอดลูกค่ะ ถึงกอดทำพรือ กอดพรือก็ได้ นี่ทอง พี่ทองอีกอดแบบไหนก็ได้
กอดตังหน้า
ตังหน้าก็ได้ ตังหลังก็ได้ไหมเอ้ย
ถ้าสมมุติว่าพี่ทองไปกอดมาแต่หลัง
ถึงมือพี่ทองข้างหน้า พี่ทองไว้ตรงไหนอะน้อง พี่ทองไว้ตรงไหนก็ได้นี่ทอง
ถ้าสมมุติว่าพี่ไปกอดมาแต่หลัง ถึงมือพี่มาถึงอยู่ตรงนี้ได้ไหมน้อง
ได้ ทองดูอยู่ค่ะ
ถึงตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ทอง ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้
ไปแล้ว เฮ้ย ไปไหนดู ดูเราจะปานั่งช่วยจังไอ้ทอง
ลำ
เออ นี่มึงเลยดูใจนั่งช่วยแก ผ้าห่มรัดตรงกลางแกก็ได้รู้ละ ตอนไหนตอนบนตอนล่าง ถึงผมมีไปแล้วกันครับ
ก็ไปไอ้พี่
ก่อนอีไปผมไม่เหมือนไอ้ทองกันครับ
เหมือนพรือทอง
เมื่อเดียวใจก่อนแต่ไปไอ้ทองจูบเติ้น
ถึงทีนี้อะ
<laughs> ผมมีจูบเติ้นกันเลย
มีเอ้ย พี่ละมีจูบน้อง
ครับ
<laughs> จูบพรือบนลำไม้มูก
อ๋อ ไม้มูกกับปากยัง ผมคลอดแล้วแหละ
อ๋อ พี่ละมีคลอด
ครับ
ฉีดยาแล้วไหม
อ๋อ ไม่ใช่หมาหรอก
นี่ไซไม่คลอดอะไร
คลอดได้อะ
คลอดได้ค่ะ
เออ อีคลอดแล้วนี้
คลอดแต่พี่
เออ อีคลอดแล้วนี้ นี่หล่อลิ้นลัวๆ แล้วนี้
เอาแต่พี่
เออ อีคลอดแล้วก็ โอ้ มันมาหมูไก่ต้องเป้ นายต้องมันจูบสั่งหมูใครก็แล้วสักปรอก
ในพี่ลำไซไม่คลอดอยู่ไอ้พี่
ก็พอดีว่ากินมาแล้วแต่เดิน วันนี้ไม่ค่อยอยาก ตอนนี้ก็อีคลอดตอบโรคครับ
มีเอ้ย ทำแขกสำเล่นตัว ในอดตายโหง ในเปรตเอ้ย
งอจูบรับขวัญสาวแรมจันทร์ ลาลาลาจน
จูบรับขวัญสาวแรมจันทร์ลาจร อย่ามาตอนราตรี นี่อยู่ที่ไหน ภูวนาถนาทีมียาใหญ่ กับชายใจรสริน อยู่ปินนาง พวกเจ้านายกับคนใช้คงไม่แคล้ว หนูกับแมวพบปลา ปลากลางล่าง ลำกับทองดำหน้าเดินหน้าทาง งอกงอกสืบน้องนางรินแก้ว นอกกับเจ้านาย เลยงอกสืบน้องนางรินแก้ว ไอ้กับเจ้านาย